แล้วหนูต้องส่งหนูต้องถาม
อะไรนะรถ
สำนักงานใหญ่ก่อน
รถหนูต้องถามสำนักงานใหญ่เลย
ใช่
รถเขามันตกเรทไปแล้ว
เอ้า รถพี่มันไม่อยู่ในสเปคเขาว่านี่
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไว้
ไหนอาจารย์นี่
แล้วปีใหม่บนจะอยู่ได้บ่กล้าเขาเฮียนเขาซ่านได้อย่างนี้มันพาร้านค้า
บอกมันเป็นจังได
เอ้ยค่าแบบสี่ค่าเหล่าพี่หน่อย
โอ้ยเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดสิเบิดหนี้เบิดสินละบาดนี้
โทรหาหมู่หาพวกกับบ่อีบอกเอ๊ะมันรับโทรศัพท์
เออเอ้ย
มีทางเดียวแล้วอาจารย์เรือนี่มุ่น
เฮ็ดจังได
เลี่ยม
เอาเหลี่ยมรถเลยบาดนี้
สิไปเขาว่าสิได้จักบาทเพราะได้มุมค่าเราบ่เอา
ไปไปไปหั่น เอาขับรถไปพร้อมให้เขาประเมินมันกันน่ะ นี่มาจังแถวบ้านนี้อาจารย์กูจะเอารถเข้า สินเชื่อละบาด เออไป เออเอาจริงตัวนี้ ไอ้จักบาทเนาะจักบาทก็เอา เป็นตาหมานบ่เฮา เอาเกิบพร้อมบ่อาจารย์ เออนั่นเลย
หนูต้องถามเรื่องตัดเรทนะคะ ไม่ได้ แต่ว่าเงินที่พี่จ่ายมามันตัดมันมาของหนูเป็น
ห้องนี่ เขาคือยึดหลายที่อาจารย์
เออ
9,020
ตั้งแต่ปีใหม่มาพวกจำไปกินปีใหม่ได้บ่มาเอาอยู่นี่
เออสิแม่นละ
ของเฮานี่หลังปีใหม่ที่เอาเขาเลย
เฮารอขึ้นเคียงมานี่
ของเฮาก็มีโอกาสเสี่ยงเลย
เออโอ้ย
เรียบร้อยนะคะพี่
เออ
พี่ต่อเรื่องอะไรคะ
ฮะ
ถ้าดีเขาสิเขาได้บ่ ครับ แต่300ก็ดีใจแล้วเนาะอาจารย์
เออ
ก็ได้ใช้ค่าเรา
อืม จะได้จักบาทป่ะ
ก็ได้ใช้ค่าเราสัก2,000ก็เอา
พี่หา
ให้หน่อย
20 4
สี่ตัว
36
หรือว่าตอนเดียวหรือแพ็ค
ครับครับ
โอ้ย
พี่เอารถมาไหม นี่เลยรถผมอยู่นี่
สัก300บ่ได้บ่ครับให้ผมสัก300พอได้ไปสร้างใส่ค่า
แล้วหนูต้องส่งหนูต้องถาม
อะไรนะรถ
สำนักงานใหญ่ก่อน
รถหนูต้องถามสำนักงานใหญ่เลย
ใช่
รถเขามันตกเรทไปแล้ว
เอ้า รถพี่มันไม่อยู่ในสเปคเขาว่านี่
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวหนู
ได้ ครับ
เออ
add ไลน์ไว้หนูแจ้งพี่ได้ไหม
ไม่ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็ลองถามดูก็
ค่ะเดี๋ยวหนูลองถามสำนักงานใหญ่พี่ก่อน
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
เออโอ้พี่เขาคิดหนักเลยอ่ะ
พี่งั้นเดี๋ยว add ไลน์ไว้ก่อนนะ
เออแอนไลน์ไว้ครับ
ครับได้ครับ
add ไลน์ไว้เดี๋ยวหนู
อ่า
ขอถ่ายรูปรถพี่สัก
ได้ครับ
หน่อย
อ๋อมีขอถ่ายรูปด้วย
ไม่เป็นไรถ้าได้
สำนักงานใหญ่จะให้เท่าไหร่ครับ
มองว่า เผื่อเขาให้ทำ
ไลน์ไว้
สแกนไล่ไปนี่
เออ เออสอบไม่ได้เอามาอีก
โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือมาแล้วโทรศัพท์
โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์ก่อน
เร็ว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 